บางทีมิจฉาชีพอาจจะส่งข้อความมาที่แชท Messenger ของเราได้นะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาปิดไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook ส่งข้อความหาเราได้นะครับ มาทำพร้อมกันแบบง่ายๆได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้ามาที่แชท Messenger เข้ามาแล้วมากดขีด3ขีดทางด้านซ้ายบน ต่อไปให้กดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ หน้าต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง จากนั้นกดความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย ต่อไปมากดการนำส่งข้อความ เสร็จแล้วให้เรากดคนอื่นที่ใช้ Messenger หรือ Facebook ตรงนี้ให้เรากดไม่รับคำขอ ก็ถ้าเรากดไม่รับคำขอแล้ว มันขึ้นอัปเดตการตั้งค่า ให้เพื่อนๆนะครับ กดอัปเดตการตั้งค่าได้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับ เพื่อนๆบางคนจะมีหัวข้อ คนที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ ถ้าเรามีหัวข้อนี้ให้กดเข้าไป จากนั้นปรับเป็นไม่รับคำขอ ปรับเสร็จแล้วให้กดย้อนกลับ และกดไปที่เพื่อนของเพื่อนบน Facebook ในหน้านี้นะครับ มันก็อาจจะมีคนรู้จักที่เป็นเพื่อนของเพื่อน ส่งข้อความหาเราได้เนาะ ถ้าเราอยากจะให้เขาส่งข้อความหาเราได้ ก็สามารถปรับเป็นแชทหรือว่าคำขอส่งข้อความได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากรับข้อความเลย ก็สามารถกดไม่รับคำขอในหน้านี้ได้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าตามคลิปนี้เสร็จแล้ว เวลาที่คนอื่นที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook ส่งข้อความมาหาเรานะครับ มันก็จะขึ้นการแจ้งเตือนให้เขารู้ว่า Facebook ของเรานะครับไม่ได้อนุญาตให้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนส่งข้อความ มันจะขึ้นบอกให้เขาแบบนี้ และบัญชี Facebook หรือว่าแชท Messenger ของเรานะครับ ก็จะไม่ได้รับข้อความของคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนอีกต่อไปนะครับ จนกว่าที่เราจะกลับมาเปลี่ยนการตั้งค่านะครับเพื่อนๆนะครับสามารถไปปรับใช้ในแบบที่เราต้องการได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการตั้งค่าไม่ให้คนที่ไม่ใช่เพื่อน ส่งข้อความหาเราในแชท Messenger นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง BenzTech สอนใช้ Android ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ